โอ
ขั้นขา
้
นี่คักๆเห็นปะ
แม่นอีหลีตัวน้องอามนี่
นั่นละนั่น095
ป๊าด
เห็นมาเห็นมา
เจ้าแม่เอ้ยเป็นบุญตาของลูกของหลานแต่เนาะไม่หมดแล้วครับท่านผู้ชม
นั่นเป็นคือพวกพอวาอีหลี
ไม่หมดแล้ว ครับ
เฮ้ย
อาม
เฮ้ย
อาม
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ขณะนี้มื้อนี้ผมเดินทางมากับหนุ่มอามครับ มาตามต่อครับกับเจ้าแม่หัวแดง
แมน แมน
น้องอาม
ฮะ
บั้งโบกติบั้งโบกในบักขามมันนะ
มันกระบอกแล้วเป็นบางอย่างเหรอนะมั้งอ่ะมันเป็น้
โอ ฟังน้องอามมึงด้วยครับ
คล้ายๆคล้ายๆเป็นไม้ไผ่ก็ยังคนเขาตำหมากไหมแต่ว่าถึงสมัยนี้เขาว่าเราเล่นโบก
โอแม่นแนวตำหมาก แนวตำหมาก
แมนแนวตำหมากอะไรเอิน
แนวตำหมากสมัยเก่าเขาไปเอาว่องไปให้
แมน
โอ
ตัว
้
095
ปาด
อยู่ในแนวตำหมาก
เต็มเดี๋ยวไปเบิ้งเลยเอาจากบ่เสีย
มา
ไปเบิ้งเลย บางคนก็เห็นเป็น895หรือเป็น0ตัวค่อนข้าง0นี่ชัด
โอ้มาเป็นบุญแต่095พะนะท่านผู้ชม
เห็นอีหลีเพราะว่ามือนั้นเนี่ยมือนั้นไปท้ายเห็นอีหลี เอาเดินทางหน่อยก่อน
เดินทางไปครับท่านผู้ชม
ไอ้สีหอดตลาดแต่ว่ากี้ไปก่อน นะครับ
บรรยากาศนี่ คือกันกับบุงขี่ลิงนี่ตัวนี้
แมนลิงขี่บุ้งเลยล่ะ
มายามคืนนี่ท่านผู้ชมนี่
แมน
เหลืออีกไกลบ่น้องอาม
ไปเลยไปเลย
ไปเรื่อยๆเนาะ
แปะดงเลยแล้วล่ะ
ไป
มันต้องเทิงได้ดิ
บ่ทันเครื่องท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินทางไปเรื่อยๆ
มาแล้วนะครับผม ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาแล้วตรงไปเลย ตรงไปเลยเถิดลา
โอ้
ห้อง
เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเลย
เฮ้ยห้องเพลงเดี๋ยวบอกออกไปที่นี่คอย
แห่งเข้ามาแห่งเงียบ
ตรงเข้าไปเลยเด้อลาเอ้ย
เจ้าแม่เอ้ยลูกหลานมามื้อนี้ก็
ตรงมาเลยจากวัน
อยากมาขอโชคขอลาภอีหลีเนาะ
ตรงเข้าไปเลย
ให้เห็นคักๆโลดเด้อมื้อนี้
คุณน่ะเข้าป่าแล้วเด้อครับ เข้าป่าแล้วเด้อครับผมเข้าป่าแล้วเด้อ
โอ้ยทางไปได้บ่น้องอาม
เดี๋ยวใส่ด้วยนะกวนนี่ใส่มา คุณไปเกียร์เหยียบคลัตช์ นี่แหละ
โอ้โหมาโดน
ไปเลยตามทางเลยนะกวน ออกซ้ายไป เว้ยปล่อยแม่เอ้ยวันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเอ้ย โอ้ย
โอ้ยมันแม่นทางบ่นี่
เว้ย กวนอย่าบอกสั่นเลย
มาโดนลืมไป
กวนตรงไปก่อนเด้อตรงไปก่อน ตรงไปก่อนไปเลยไปเลยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยตามทางเลย โอ้ย โอ้โมเมนต์ตกใจหมดเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไปเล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 ย ตรงไปเลยเห็นศาลปะเห็นศาลปะอยู่ขวามือ ตรงไปเอาไปจอดหน้าศาลล่ะ ไปจอดหน้าศาล
โอ้ฮอดแล้วบ่น้องอาม
ตรงไปก่อนไปจอดหน้าศาลอีกไปอีก ขวาขวาขวาจะหน่อยนึงตรงไปอีกตรงไปอีก ตรงไปอีกอันนี้มันลงมันปลาเดี๋ยวตรงไปอีกก่อน มันเดินเดินจะหน่อยนึงหอดหน้าศาลแล้วเฮ้ย เฮ้ยยันคนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกใจหมดเสืออุ้ยอยู่บางนีตกใจ
โอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
นี่เอาดับไฟเลยโอเคครับผม ท่านผู้ชม
บ่เปิดไฟก่อนบ่
บ่เปิดแล้วปิดไว้ก่อนเลย
ไม่จังไดคือมืดแท้บัดนี้
ไป โอเค
ไปน้องอาม
มาท่านผู้ชม
โอ้ยบ่เปิดไฟนะคือมืดแท้
เฮ้ย เห็นไฟเขาอยู่นะ
ใช้ไฟพ่อ
เฮ้ย นั่นหมายว่า
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมเอ้ย
นี่ครับท่านผู้ชม
ผมก็มาครั้งแรกครับ
เจ้าแม่หัวแดงครับผม
เจ้าแม่หัวแดงเลยครับท่านผู้ชม
เอ้ยนี่แหละครับ คือ ที่ว่าเลขเขาท่านผู้ชม มันบ่อยู่หม่องแนวกระหลอกที่ว่าที่ยังเป็นตำหมากไหม095มันออก509ตรงๆเลยนะควร ถ้าบ้องสั่งไปเบิ้งได้เลยบ่เสียพาไปเบิ้งเลย
ไปพานายไปเบิ่งมึงกันนะ อยากเห็นเหรอเด้
จะพึ่งเข้าไปเดี๋ยวขนลุกด้วยนี่
เนี่ย
มา ขนลุกด้วย
เดี๋ยวพ่อเตรียม
ขอบ้างได้กิน
ธูปเทียนไหว้ก่อน โอ้คือได้ไม้กวาดมา
เอามา
โอ้มันทำความสะอาด
ทำความสะอาดให้แม่เจ้าแม่เพิ่น นะครับ ท่านผู้ชมเอ้ยไปตามต่อกันเป็นไงเฮ้ยคนโอ้ขนลุกเองไหม
เดี๋ยวช่วงว่าอยู่
มัดหัวอยู่
บรรยากาศบ่คือไปถ่ายหลายๆศาลเนาะ พออยู่ในป่าไหม
แมน
มา
มาไปปิดฟ้าไทยปิดฟ้าไทย
มืดครับท่านผู้ชมเอ้ย
ท่านผู้ชม ตกใจหมดว่าด้วย
อิหยังพ่อ
เดี๋ยวท่านผู้ชม มาตามต่อกับศาลเจ้าแม่หัวแดง นะครับผมนะ มาตามต่อกับศาลเจ้าแม่หัวแดง
โอ้ยว่าเลย
นะครับ
เรื่องอิหยัง
คนเสียงอย่างดังตุบๆ
อนุญาต
เพื่อน
เด้อ
เสียงยินบัก
ได้ยินอยู่
นี่ข่อยตกใจเสือตัวนี้ข่อยตกใจเสือตัวนี้ ยังตกใจหมดยังเกาะขา ที่เป็นที่ยางไปยังใส่เกือบกีบพร้อมนะ
บ่พอผมกวดเอง
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวกวดจักหน่อยก่อน
นะครับ กับศาลเจ้าแม่หัวแดงครับผมนั่นนะคนนะ
เนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นกอกหลอกว่า จอกหลอกเพิ่นอยู่หันเถอะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่าจอกหลอกมันเป็นจังไดเนี่ย นะครับ
ใส่ที่ว่าเลขเข้าน้องอามให้หน้าบ่
ตามใจแม่เถิดละเอาก็ยังสิเว้าอีกชุดๆไหม โอ้ย
อ๋อนี่บ่
นี่เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อ
แนวตำหมากต้น
เดี๋ยว
โอ้แนวตำหมาก
ดูจอกหลอกนะท่านผู้ชมแป๊บนึงเด้อนะเว้ย นี่ท่านผู้ชม เนี่ย095
ไปเบิ่งให้นางเบิ่งงวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้วนี่ครับผมนี่แหละ 095เห็นมันตรงๆเลยโอ้ยเจ้าเมียไปไหนมา3ตัวตรง มันไม่ต้องคนมาเอา เห็นปะ
โอ
ขั้นขา
้
นี่คักๆเห็นปะ
แม่นอีหลีตัวน้องอามนี่
นั่นละนั่น095
ป๊าด
เห็นไหมเห็นไหม
เจ้าแม่เอ้ยเป็นบุญตาของลูกของหลานแต่นอกวันนี้ แสดงว่า ท่านผู้ชมที่รับชมทางช่องหนุ่มอามเนี่ยเพิ่นได้โชคหลายท่านหลายคนตัวนี้
เพิ่นโทรมาอยู่เพิ่นบอกอยู่
โอ้
แม่ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า
มาได้คักได้แน่แท้
ได้จากแนวเล่นบวกกับแม่เจ้าแม่
แม่หัวแดง
หัวแดงเต็มๆเลยเพิ่นว่าจังสี่
เป็นยังบุญอีหลีครับท่านผู้ชม
ได้3 โตเลยเพิ่นว่า นะครับ
เป็นบุญตาที่ได้เห็นอีหลีเจ้าแม่เพิ่นให้คักอีหลีครับนี่
แม่นเห็นปะ
095โอ้ เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนไว้
ไอ้มันตรงๆนี่ท่านผู้ชม
ฮู้แล้วว่าเจ้าแม่เพิ่นให้แล้ว
นะ
เดี๋ยวมาตามตองวันนี้ครับ ว่างวันนี้เนาะ
โอเคท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว
ผมสวัสดีครับ
มาแบบมื้อนี้ข่อยบ่ได้มาผู้เดียวละเด้อข่อยมีหมู่มาแล้ว
สวัสดี ครับ
ซึ่งมาคนเดียวมื้อนั้นก็ขี่หัวตดหาย ขาเหยาเซียมซี่กะละแวงไปน้ำท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าก็ให้เข่าอยู่
เทียนครับ
นี่095มันออก905ครับเจ้าแม่หัวแดงท่านผู้ชมเอ้ยเจ้าแม่เด้อ
ไม่ขีดเลย
ตรงๆเด้อแม่เด้อของงวดนี้อีกแม่เดี๋ยวมื้อนี้ลูกหลานก็สิส่งให้เขาเด้อเจ้าแม่เด้อ พอแล้วนะคนลุกมัดหวยเลยตอนมาผู้เดียวเนี่ยบ่ต้องบอกถึงเลย อีหลี
มันไปหลายอันหลอดเทียน
เป็นยังคือว่าซั่น แบบ คือมันมีหมู่มามันก็อีกอารมณ์หนึ่งไหมท่านผู้ชมพอเฮาแบบ บ่มีหมู่มานี่มันระแวงไปหมดเด้
ใจชื้นใจเย็นขึ้นมาก
เอา
กิ่งไม้แห้งซื่อๆมั้งเนาะ
อีหยังหล่น อีหยังหล่น
มันกิ่งไม้บ่
นี่ตอนมาผู้เดียวเนี่ยเสียงก็เป็นแบบนี้แหละตลอดเลย ได้ยินคล้ายๆก็จังคนเว้าได้ยินหมาหอนจังซี่แหมคือเฮาได้ยินตลอดเวลาเลยแต่ตอนมาผู้เดียวนี่ลักษณะจังซี่เลยพ่อ
เวลาเทียน
เทียน
ใช่
จริงๆนะผู้ชม เรื่องที่ผมก็ค่อยยังชั่วเด้ มีเพื่อนมา มีทางช่องคนเปิดมานำ พอต้องแลมานำ เฮ้ย อีกแล้วได้ยินอีกแล้ว ได้ยินอีกแล้ว
เจ้าแม่ทักทาย
ตลอดเลย
สองเที่ยวได้ป่ะ
โอ้ แสบตาไปหมดเหรอ
เพิ่นถาม
อันนี้
นี่คือจังตามฟังไหม นักวัน
ฟ้า
ใครๆตาฟังคือจังปูคุณหารคือจังตามฟังแบบนั้นวะ ใครๆตาฟัง คล้ายๆคือจังตาเขาเนี่ยมาเห็นคือจังแบบ คล้ายๆขี้ตาหลายหรือเป็นเหนียวๆไหม เหนียวๆตาไหม นี่เงียบเงียบ เงียบสนิทเลยดิเงียบสงัดเลย
พี่น้องเอ้ย ว่ามันบุงขี้ลิงเงียบแล้วอยู่นี่ยังเงียบคัก
เนียนเอาเรื่อง เงียบดีท่านผู้ชมเงียบผิดปกตินะ ก่อนไปก่อนเด้อ ห้าสี่เงียบไปดิ ใช่เลยนะคน ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมากราบไหว้ขอไปพร้อมๆกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับมูเจ้าก็ขอเด้อข่อยก็ขออีกแบบนึง เราจะคนที่ขอแบบใดเด้อครับท่านผู้ชมเด้อมาขอไปพร้อมกันครับ เจ้าแม่เด้อลูกหลานนุ่มอามคนเดิมลูกหลานมีมูมาแล้ว พอต้องรอขามาทางช่องอำพลขามาได้เจ้าแม่หัวแดงเด้อ งวดที่แล้วเจ้าแม่ให้ ในกระบอกแนวเลนโบกนี่ละ เข้ามาเต็มเต็ม เด้อเจ้าแม่เด้อ เข้ามาเต็มเต็มเลย095มันออก905ลูกหลานได้มีผลไม้ของหวานของข้าวนมน้ำแดงมาไหว้เจ้าแม่เด้อเจ้าแม่เด้อ งวดนี้ลูกหลานมาขอของงวดวันที่16มีนาคมนี้2565นี้เด้อเจ้าแม่เด้อ ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสิน มีโชคมีลาภกัน ถูกรางวัลใหญ่ๆกัน นั่นนะกว่านะ
แม่น จังใดก็ ให้เจ้าแม่ ให้เห็นโชคเห็นลาภงวดนี้คักๆโลดเด้อเจ้าแม่เด้อ
ไม่ยังหรอกถูกเข่าตา
โอ้ สาธุเด้อเจ้าแม่
ไป พอแล้วพอ
ตาเขาทูบ
ไหวหลังเลย มา เฮ้ยมื้อนี้ วันนี้เนี่ย สิระงับอารมณ์สิบ่ห้อง สิบ่ห้องบ่หึง สิบ่โวกเวกโวยวาย ยังข้างหลังล่ะ นักเรียน
โอ้ย พ่อขอตัวแรกไป แปลกๆ
เอาฝาน้ำแดงกับฝาเอ็มลอยมา มาเนี่ยที่นี่ ฝาน้ำแดงก่อน ฝาน้ำแดงได้มาหมายเลข57 57
อันนี้ไฟมันหน่อย
ฝา M100 ได้มาหมายเลขยังนี่
50
50 50
ฝาน้ำแดงได้57ด้วยครับ
57
57 57ครับ อันนี้ฝา M100 ได้50ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
50ครับ
ควรระแวงมาเมื่อเลย มาสามคนกับยานอยู่เดียวตรง
โอ้เงียบเงียบเงียบ
เงียบสงัดเลยเงียบสนิท
เอาพอเขย่าเซียมซี
โอ้
ครับออกมาแล้วครับหมายแรก
รู้แล้ว ได้
หมายเลข9ครับ
9ครับ
หมายเลข9ครับท่านผู้ชม หมายแรกหมายเลข9ครับ
9ครับผม
อ่ะ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย อุ้ยผม
ว่าจีบ่ห้องได้ไหม
เอ้า หมายเลข9อีก
หมายเลข9ว่ะ
แมน
9ท่านผู้ชม
หมายเลข9ครับหมายที่2หมายเลข9ครับ
ก่อน สิหลอดพระน้องขึ้นนี่ เราแว่งไปหมดเลย
แปลกแล้วแปลกแล้ว
เราแว่งไปหมดแล้วท่านผู้ชม
ออกมาแล้วครับหมาย3
หมายเลข 2
2 ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเฮ้ย
เอาพ่อเอา
เฮ้ย เฮ้ย ว่าสิบ่ห้องแล้วว่าสิบ่ห้องแล้ว
น่าเห็น คล้ายๆคนยืนนี่หันไหม อ้าวว่า
ดังไปใส่ว่า
ดังนี่แล้ว
ดังเลย เฮ้ย
คล้ายๆคนยืน
คน เดี๋ยวนี่ไหม เฮ้ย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 
อุ้ยดังอยู่ศาลา
ดังอยู่ศาลา
ศาลาเก่าสันนี่
ศาลาเก่า
คนได้ยินปะศาลาเก่า
เป็นวัดเก่าเป็นบ่นี่
โอ้ย
ก็มีศาลา
มันมีโอ้ยว่าคนลุกมันมีศาลามีทั้งห้องน้ำ ห้องน้ำลุงหลังเท้ายังไปเห็นห้องน้ำดิ
มีห้องน้ำอยู่
บ่อย่าไปยางไปเด้อยางไปเด้อบ่ต้องยางไปเด้อ บ่ยางไป ใจเย็น ใจเย็น กลับกล่องเบิ้งนะคนกลับกล่องเบิ้งอย่างอื่นกลับเลย
ไป ผมก็บ่เคยพออังสีเลยครับท่านผู้ชม
ถามข่าวพอแล้ว
เฮ้ยนะควร
หืม
เดี๋ยวถามจ่องเบิ่งอีกนะ เห็นที่นะควรจุดเทียนบ่
แม่น
ขึ้นเป็นเงาคล้ายๆอยู่หม่องหัวเข่าเพิ่นเลย เห็นแวบๆเด้เดี๋ยวผมขอกลับกล่องก่อนผมขอกลับกล่องก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อครับเด้อ มองไหน มองไหนน้องอาม
เห็นเป็นเงาเทียนบางหันไหมขึ้นหม่องหัวเข่าแวบๆไหม
หัวเข้าเนี่ย
เออ แม่นมันควรมีปะล่ะ มันเป็นยังขาวๆอยู่หันน่ะ
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ
ที่มันเด็กนี่วะขาว
เอาเลขตัวทาง
ขาวๆดิ
เอาเลขตัวทางอามเนี่ย
ขาวๆได้นะควร
แม่น
ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อน
ตามเอาไงอำตาบ่ฝาดนะ ตาเขามาฝาดนะ
ตัวอย่างวะ
เอาเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตัวตันสองมั้ง
ตาเขามาฝาดนะ
เอาเล ขน้องอามเลข
แม่นบ่นะควร
เราพอเห็น
มัน
คือ92นี่แหละ
กิ่งกูรู้เลยบางอันนี่
60
28
ใส่ได้บ้างนะเดี๋ยวเบิ่งขอเบิ่งกันนะ เดี๋ยว
281หรือ881 นี่
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่นะควร
นี่
กิ่งกูรู้เลยบางอันนี่
บ่281กับ881แล้วน้องอามนี่
เฮ้ย
เลขขึ้นหัวเข้าเจ้าแม่หัวแดงครับนี่ โอ้ เป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญ
แม่นอยู่บ่นะควรเบิ่งดีๆว้ายเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยบนหัวกูเลยมาที่นี่เฮ้ยสิรอบนอกขึ้นนี่กูบนที่นี่สิรอบนอกมาที่นี่
พ่อ
เออ
มาจังไหนพ่อนี่
เฮ้ย เดี๋ยว ท่านผู้ชม สู่ต่อสู่ต่อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออยู่ใต้เทียนเบิ่ง ขออยู่ใต้เทียนเบิ่งผู้ใดเห็นเป็นตัวไหน เดี๋ยวเด้อ สิบ่เปิดไฟฉายนะ สิใต้เทียนเบิ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
เอาเบิ่งคักๆน้ำกันเบิ่งเอา อยู่หัวเข่าเลยตัวน้องอามเนี่ย
โอ
เลขขึ้นหัว้เข่าเจ้าแม่หัวแดงครับ
ยนะควรเอ้ย เราไห้นะควรเอ้ย
ท่านผู้ชมโอ้ยเป็นบุญอีหลีครับเพิ่นให้แล้วครับ สั้นหัวเข่าให้เบิ่งเลยครับน่ะ
โอ้ย
เลขยังน้องอาม
เฮ้ยนะควรเสียงมาเรื่อยๆ เสียงมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม โอ้ยหมดหัวเลยบัดนี้หัวค่อย นะควร
น่าว่า2
คล้ายๆ 28
เดี๋ยว 281
281
หรือ881
ก็บ่หูเลยนะควรมันเบิ่งบ่หรอก นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เห็นว่านะควร2 8 1บ่
แมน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 
โอเคเลยนะควรเอามาเอา มา เลขทูบใหม่มันไปเลขทูบไหม เลขทูบใหม่มาเร็วๆแน่เลขทูบอ่ะ ตรงนี้ยังอยู่ คน ตรงนี้ยังอยู่ ไข่เก่า26นี่ยังตรงนี้ก็มีเป็นครับลุง
นี่ถ้วยแก้วบ่
นี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้ โอ้ไอ้คือสำอางเพิ่น
ลิปสติก
59
โอ้เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเพิ่น
เพิ่นท่าอยู่บ่
โอ้ธรรมะไทยมันนี่คงที่ออกเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ไหม05ไหม เอาตามนั้นนะนักวันเนาะ
โอ้นี่เป็นเครื่องสำอางเพิ่นบ่
แม่นคือสำอางเพิ่น
เดี๋ยวเด้อหน้าเบิ่งจะเข้ากัน โอ้นี่เป็นห้อยลิปสติกเพิ่นเด้อนี่
แม่นตกใจบ่นึงแม่ท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ
โอ้
เดี๋ยวจะให้เบิ่งหม้องนี้เด้อเลขธูปเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชม
เลขธูปนี่ท่านผู้ชม มี2 3 ตัวนี้เลขธูปเก่าดิ
อันนี้เป็นกล่องพลาสติก
อันนี้คือเลขธูปเก่านะ
เป็นกล่องลิปสติกเพิ่นเด้อครับนี่ท่านผู้ชม
เลขธูปเก่าจะเป็นตรงนี้
153
153แต่ตรงนี้คือเลขธูปใหม่
กล่องลิปสติกครับ
นะครับ
เลขถูกไหมใหม่มัดไป
บ่
ใกล้แล้ว
อ๋อ
คันไม่ซ่าสา
เฮาฟ้าวดิไม่ซ่าไหม
นี่แหละ ยิ่งรีบยิ่งช้า
เฮ้ย แหงหลอนๆอยู่แหง แบบนู่นนี่นั่นอยู่แม่แบบ มาอย่างสี่เนี่ยเสียวอยู่นะกวน เฮ้ย บักย่างเสียวเดี๋ยวมาแบบนี้
แห้งรีบแห้งช้า
ใหม่ไปสองตัวแล้วครับเลขธูป อันนี้เลขธูปเก้าป่ะน้องอาม
แม่นดูถือเขา
อ๋อ
แสดงว่า
เลขธูป 9 153
เฮ้ย มาเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะกวน
แม่เอ้ยดีละให้
มาเรื่อยๆดิ
เข้าอีเด้องวดนี่3ตัวโดดเด้อ เป็นรับรู้แล้วล่ะนี่
เห็นไหมพ่อ มาเรื่อยๆดินี่ บ่นว่าอามบอกว่าแล้วอามาผู้เดียว มาผู้เดียวเป็นแบบนี้เลย เราแว่งไปหมดแล้ว
แสดงว่าเพิ่นให้
นี่ละ
บ่น่าอยากถามว่าคือมีศาลาเหมือนวัดเก่าศาลาพักอีหยัง
มันคล้ายๆ
คือมีห้องน้ำอยู่ในป่า
คือจังเป็นของหมู่บ้านหรือเปล่าหรือเป็นแบบว่า
มีพระธุดงค์เพิ่นมาพักอยู่นี่บ่
เพิ่น บ่น่าที่มีแบบขสารเพิ่นแล้วอาจจะมาเลี้ยงสารเลี้ยงหยังสิแหม
บ่แม่นพ่อบ่เงินหยังดอก ที่ว่าอัน เลขขึ้นอยู่แขนเสีย เขานี่เงิดมองนี่ตั้งแต่พุ่นมาเลย
บ่แม่น เครื่องไอ้นั่นคือกัน ตอนนั้นมาไก่นั่นน่ะ เลขก็ขึ้นอยู่หม่องเสือไปด้วยกันแต่ก็เขาอีหลี ท่านผู้ชมเอ้ยเจ้าแม่หัวแดง
โอ้ฝ่าใหม่แล้วเลขถูกไป
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นเลขถูกกันครับ
นี่ครับผู้ชมเจ้าแม่หัวแดงเด้
ใกล้หมดแล้ว
อเจ้าแม่เด้อ ให้เปิ้นปังๆเด้อเจ้าแม่เด้องวดนี้มาโหลดปังๆโหลดเด้อเจ้าแม่เด้อ
โอ้
ก็เปิดไฟนะพ่อ
ตัวนั้นตรงซี ตัวที่3คิดว่าเนาะ
ใหม่ไปสองตัวแล้วครับเหลือตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชม
ลองตัวเพิ่นนะก่อน
024ก็
เดี๋ยวนี้เราแว่งไปหมดเลยนี่ดูนี่
นี่กาว
ดีนะมีแต่กวนมากนะ
โอ้
เฮ้ดีนะมีแต่กวนก็พอมากนี่ ถ้าแม่นผู้เดียวนี่กะ
เที่ยวหน้าสิกล้ามาอีกบ่
พ่อบ่ได้ใส่ผ้ามาเดียวมัน
มือนั่นน่ะเกือบแลนเด้ มือนั่นมาผู้เดียวเนี่ยเกือบตะเลิบแลนเด้ ว้ายว้ายอีกแล้ว
กา
นี่ขอเบิ่งเทิงๆก่อนเด้อ ขอเบิ่งเทิงๆก่อน ขอบนทางเครื่องก่อน
น้องอามจะไป
ขอดูข้างบนก่อน ไม่มีอะไรท่านผู้ชมไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
โอ้เราจัดหนัก
โอ้เจ้าแม่เป็นแห้งอยู่นะ
จัดหนัก
เอาเรื่องให้แต่คน
นี่แหละคือจัดหนัก
เฝ้าเมืองเลขถูกเลยน้องอามเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย แต่คนไม่อีกแล้วอุ้ยเอาขนลุกบน
มา
แม่เอ้ยเอา
หัวเลย แต่คนใหม่ไป
น้องอามเร็วเร็วเร็ว
ใหม่หมดเลยฝ่อเบิ้ง
คันว่าคันเสียเขา
ไม่หมดแล้วครับท่านผู้ชม
นั่นเป็นคือพวกพ่อวาอีหลีเห็นบ่
ไม่หมดแล้ว 024ครับ
พ่อว่าตัวสุดท้ายเป็นซีเป็น
ได้ยินปะ
เอ
024แมนแมน้แมนแมน024ครับ
ย
ไม่เรียบร้อยแล้วครับเลขธูปเจ้าแม่หัวแดงอู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีพ่อ
024 ท่านผู้ชม
ตรงกับหางประทัดปูขุนหาร
บ่แน่เด้อท่านผู้ชมเอ้ยขนลุกไปหมดแล้วเ
024
ตรงกัน
จ้าแม่เอ้ย ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภเด้อเจ้าแม่เด้อ
ให้เข่าตรงๆเด้
ไปโอเคครับผมขอกลับบ้านครับ
อ ไป
โอเคครับ
น้องอามไป น่าว่าแปลกๆจังไรดอก
เนี่ยกลับบ้านห้อง
ไปน้องอาม ล่าเจ้าแม่เลย
ท่านผู้ชม ขอกลับก่อนบ่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้เบิ่งหันที่ยังไปเบิ่งเนี่ย
มันแปลกแฮงมันแปลกแฮงน่ะบ่เคยเห็นยังแปลก
คือขนลุกหมดหัวหมดหยังเลยท่านผู้ชมเอ
ทัก้ทาย
ยเนาะ
เขาบ่เคยมากลางคืนกับนุ่มบางคน ก็เลย
หายใจถึงทัดเลยเดี๋ยวนี้ หายใจบ่ทั่วท้องเลย
เฮ็ดจังไหนนี่
ท่านผู้ชม ขอกลับ ตรงนี้แหละท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ท่านผู้ชมอยากให้ผมไปศาลไหนเม้นมาด้านล่างใต้คลิป นะครับแต่ทีนี้ตอนเนี้ย
บ่กล้าแนมเลยพ่อ
ทั้งพูดไปด้วยเนี่ยทั้งระแวงไปด้วยเนี่ย
บ่กล้าแนมไปบางหันบางนี้
เอาเรื่องนี้นะก่อน อีหลี
มันแปลกนะพ่อ
ดี มื้อนี้หมาบ่เฮาดิตามรักนี่หมาเฮาดิ
มันเงียบผิดปกติ
มันเงียบผิดปกติ
แต่ว่าเริ่มปวดหัวมูบุมมาแล้วไป
ไป
ท่านผู้ชมเอาแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปน้องอามไป
ทางช่องไม่ชี้แนะไม่แนะนำไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมห้ามเล่นการพนันนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ อยู่ไม่ไหวแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับขอลาก่อนนะท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ พ่อตามดับเทียบเลยพ่อ
สาธุได้ไป
โชคดีทุกท่าน
เดี๋ยว โอเคสวัสดีครับโอเคครับ
กลับก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อไป